ตัดทรงนักเรียนงานหวีที่ว่ายากถ้าใช้เป็นใช้คล่องเสร็จไปไม่แพ้ฟันรอง สวัสดีครับพบกับช่างศร barber ร้านตั้งอยู่หน้าเทศบาลพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้ช่างศรมาแบ่งปันนะครับเทคนิคการตัดผมทรงนักเรียนงานหวีนะครับช่างศรก็ใช้นะครับหวีในการประคอง เทคนิคนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับให้ฝึกนะครับฝึกให้จนคล่องฝึกให้ชำนาญนะครับใครที่เรียนตัดผมช่วงแรกๆนะครับเรียนเรียนตัดผมช่วงที่ยังไม่มีฟันรองเข้ามา งานหวีนะครับทุกคนคงจะได้เรียนนะครับในการใช้หวีก็จะยากนะครับกว่าจะเสร็จแต่ละทรง เมื่อเราทำคล่องทำชำนาญแล้วงานหวีถือว่าจบงานได้ไวมากนะครับไม่แพ้ฟันรองเลย ช่างศรก็ใช้หวีนะครับในการตัดในการประคอง ช่วงขมับนะครับช่วงลูกแก้วแล้วก็แนบหวีเลยนะครับแนบไปหาขวัญ จุดนี้นะครับเอาครึ่งใบหูนะครับช่วงขวัญมากลางศีรษะเอาจำหวีเลยนะครับให้แนบ กับหนังศีรษะเลย หวีให้แนบเลยนะครับแล้วเราค่อยยกนะครับช่วงนี้เราค่อยยกรอย เพื่อเชื่อมกับผมด้านหน้าเลี้ยงความยาวนะครับ ยกรอยขึ้นแล้วก็เชื่อมนะครับด้วยเอาไกด์ไลน์ที่เราตัดแล้วนะครับยกขึ้นเชื่อมด้านหน้าก็ยกผมขึ้นนะครับแบบนี้เพื่อทำการสไลด์ความยาวและก็ความหนาวยกขึ้นสไลด์ไปนะครับตรงไหนที่มีความหนามีความยาวยกสไลด์แบบนี้นะครับ ผมจะดูบางดูพลิ้ว ถ้ามีความยาวแล้วก็ยกตัดมีความหนาแล้วก็ยกสไลด์แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปัดขั้นตอนต่อไปช่างศรก็จะใช้นะครับปรับฟัน ศูนย์จุดห้า นะครับในการปรับฟันขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์หนึ่งหวีที่เราเผยไว้เมื่อกี้นะครับที่เราขึ้นทรงไว้เมื่อกี้ขึ้นไปเชื่อมเชื่อมแบบนี้นะครับปรับฟัน ศูนย์จุดห้า ให้ต่ำลงจากจุดที่เรา ขึ้นทรงไว้นะครับตีนผมแล้วก็ไถขาวขึ้นไปรับกับ ศูนย์จุดห้า ที่เรา สะบัดไว้เมื่อกี้นะครับจุดไหนไม่สวยก็ใช้หวีเล็กในการเชื่อมให้นวลให้เกินครับทำแบบนี้รอบศีรษะขั้นตอนสุดท้ายช่างศรก็จะปัดเป่าแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับขั้นตอนสุดท้ายเก็บขนอ่อนให้เรียบร้อยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทรงนักเรียนก็ฝากคลิปนี้นะครับให้กับน้องๆที่กำลังเรียนตัดผมอยู่เป็นแนวทางนะครับในการทำงานขอบคุณครับ